สวัสดีครับ วันนี้พามาชมต้นอโกนิมานะครับ พามาชมต้นอโกนิมา เป็นพืชพันธุ์ไม้ประดับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้ ได้นำ ไม้ประดับไม้มงคล มาให้ชมกันอีกนะครับ ไม้ประดับไม้มงคลนี้มีชื่อว่าอโกนิมานะครับ เป็น ไม้ประดับที่สวยงามมากนะครับ ถ้าพูดกันแบบไทยๆก็ แสงเงินแสงทองนะครับ เป็นพันไม้ที่สวยงามมากนะครับ และก็คนก็ยังนิยมกันอยู่นะครับ ก็มีคนอยากได้นะครับ ปลูกไว้ เลี้ยงไว้ก็ คนมาเห็นก็อยากได้ก็ได้แบ่งนะครับ แบ่งไปนะครับ ต้นละหน่อละนะครับ หน่อละ100 200นะครับ ตามปกตินะครับ ก็อยากได้ก็เอาไปนะครับ ก็ได้ เลี้ยงไว้นะครับ ดูไว้ชมนะครับ เป็นมงคลของบ้านของ สถานที่นะครับ ก็เลี้ยงไว้ เป็นเรื่องสวยงามเป็น ความสวยงามนะครับ สำหรับไม้อโกนิมาหรือแสงเงินแสงทองนะครับ ก็คนก็ยังนิยมใช้กันอยู่นะครับสำหรับ พืชพันธุ์ไม้ประดับชนิดนี้นะครับ ก็ยังมีราคาอยู่100 200นะครับสำหรับแต่ละ หน่อแต่ละต้นนะครับ ที่แบ่งแยกออกมาแล้วนะครับ ครับเป็นพืชพันธุ์ไม้ประดับที่สวยงาม นะครับ ก็ปลูกเอาไว้เพาะเอาไว้นะครับ เป็นพันไม้ ที่สวยงามนะครับสำหรับต้นอโกนิมาหรือแสงเงินแสงทองนะครับ ก็นิยมกันอยู่นะครับมากมายนะครับ ก็มีบุคคลที่ต้องการ ได้ก็แบ่งไปนะครับ ต้นละ100 200นะครับสำหรับ ต้นแสงเงินแสงทองหรืออโกนิมานะครับ ก็ลองหามาไว้ดูนะครับ สวัสดีครับ